สวัสดีค่ะ
สำหรับ part สองของเราตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
สำหรับ part สองนะคะ ของแจนก็มีเรื่องน้องสาวหายนะค่ะ ใช่
เกี่ยวกับอะไรอะคะ
เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพี่น้องสี่คนนะคะ ที่อยู่ดีๆเนี่ยน้องสาวคนที่สี่ของเราก็หายตัวไป แล้วพี่สาวทั้งสามคนก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยของเรื่องนี้ ก็เลยทั้งสามคนนี้ก็เลยต้องหาแบบเขาเรียกว่าวิธีพิสูจน์ตัวเองแหละว่าตัวเองอะไม่ใช่คนทำตัวเองไม่ได้ทำน้องสาวหายไปอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องราวมันจะลึกลับซับซ้อนมาก ถ้าใครเคยดูด้วยรักและหักหลังก็จะเป็นแนวนั้นเลยที่แบบสืบสวนสอบสวนนะคะ หาฆาตกรหาคนผิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วในระหว่างทางก็เจอเรื่องราวอีกมากมายเลย
แล้ว character เรื่องนี้มันมีความแตกต่างหรือว่า จากเรื่องก่อนๆที่เราแบบเคยแสดงมา
ก็ อ๋ออ่าเรื่องนี้เนี่ยจะมี character ที่แตกต่างจากเรื่องที่เคยแสดง มาก่อนหน้าก็คือเรื่องนี้จะโต เพราะว่าเล่นเป็นพี่สาวจะเล่นเป็นพี่สาวคนโตก็จะมีความแบบว่า ต้องเป็นผู้นำแล้วก็ต้องมีความนิ่ง เพราะว่าเราต้องรับหน้าที่เป็นประธานบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นประธานบริษัทนะจ๊ะเอ๊ก็เลยต้องมีแบบความแบบ นิ่งๆขึ้นอะไรเงี้ย
ลุกอะไรอย่างนี้
คือนอกจากแตกต่างกับตัวละครอื่น แตกต่างตัวเองสุดๆ คิดหนักมากเรื่องนี้แต่ว่าเต็มที่แน่นอน
เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
อ่ามาถามถึงเรื่องอ่ะช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมคะวิธีเคล็ดลับในการคลายร้อนของแจนตอนนี้เป็นยังไง
โอ้โห การคลายร้อนเหรอ จริงๆก็อยู่ในห้องแอร์
ใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละแค่นั้นเลย
อยู่นิ่งๆเนาะ
ใช่ คือใน ในแบบพอภายนอกมันร้อนแล้วในห้องแอร์พอเปิดแอร์ปุ๊บอะมันรู้สึกสบายกว่าปกติแบบบอกไม่ถูกมากๆเราก็เลยใช้วิธีนั้นแหละถ้าแบบอ่ะถ้าเป็นช่วงที่เราแบบไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าอยู่ในห้องเปิดแอร์นอนดูหนังดูทีวีใช้ชีวิตแบบ slow life ไปเพราะว่าออกไปข้างนอกคือแค่เปิดประตูห้องก็ร้อนแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเอออยู่ในห้องก็ก็โอเคนะ
แล้วถ้าไปออกกองล่ะคะเราเราจะแบบวิธีการที่เราจะแบบ ให้ตัวเองหายร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไปออกโรงข้างนอกอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆ ตอนนี้เนี่ยถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่เรื่องเอ่อป้าหลอก on Sale นะคะ เรื่องนี้ก็เล่นกับพี่เต พี่นิว แล้วก็มุก คือทั้งสามและรวมแจนเป็นสี่เนี่ย คุยกันเก่งมาก เราก็เลยใช้วิธีแก้ร้อนด้วยกัน คุยกันให้มันลืมร้อนไปเลย คุยจนโฟกัสอย่างอื่น ไม่โฟกัสและร้อนเลินเหงื่อแตกเหงื่อเตกอะไรไม่สนใจ คุยให้มันแบบ ไม่ต้องไปรับรู้ถึงความร้อนเลยละกัน
อ่าแล้วถ้าหนึ่งเมนูเครื่องดื่มดับร้อนสำหรับแจน
ได้ แดงมะนาวโซดาเท่านั้นค่ะ ได้เมนูโปรดเมนูโปรด
เท่านั้นเลยใช่ไหมเปิดแอร์อ่ะอยู่บ้านเปิดแอร์
กินแดงมะนาวโซดาจบชีวิตสบายแล้ว
แดงมะนาวโซดา แล้วแบบเสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัวอาจออกไปข้าง อย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นประมาณไหน
ตอนนี้เหรอ เสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้น หรือบางทีก็ขายาวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ข้างบนต้องขอแบบชิ้นเล็กนิดนึงเพราะว่า มันเกินต้านอ่ะมันเกินต้านจริงๆแบบบางทีเราก็กลัวแบบเฮ้ยเราจะโดนแดดแรงไหม ช่างมันเอาเอาเย็น <laughs> ช่างมันเอาเย็นไว้ก่อนใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าอ่ะแฟนๆตอนเนี้ยมันร้อนมากอย่างเงี้ยมีวิธีการอ่ะแนะนำแฟนๆเนี่ยถ้าเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยควรดูแลตัวเองยังไงบ้าง
อืมสำหรับคนที่ร้อนเจอแดดเจออะไรอย่างงี้ อยากขายของมากเพราะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตัวหนึ่งขายได้ไหม <laughs> จริงๆเราก็ต้องบำรุงผิวของเรา <laughs> ให้มันแบบว่าชุ่มชื้นตลอดเวลาเพราะการโดนแดดโดนมลภาวะอากาศร้อนเนี่ยมันทำให้หน้าของเราแห้งถ้าเราบำรุงไม่ถึงเราก็อาจจะ ผิวหน้าเสียได้ดังนั้นใช้ Laneige นะคะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ